ตอนนี้เราก็มาถึง สนามบินเชียงใหม่แล้วนะครับ
โรงแรมคืนนึงเลยที่กรุงเทพนั่นแหละ
จริงพี่เพื่อนหนูมาทำแล้วมันนัดกันแล้วด้วย
กินบุฟเฟ่ต์โรงแรมมัน
ใช่ แต่เราไม่ได้ลง
เดี๋ยวเราจะไปเอารถแล้วก็ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันนะครับ
มันนัดกันไม่ลง
ครับผม ใช่ครับ
หนูจองแล้วนะเดือนหน้า ไปนอนอัดกัน4-5 คน
เดี๋ยวเรากำลังรอ รับกระเป๋าอยู่นะครับ
หนูเหรอ
ตอนนี้ก็มาถึง แม่กำปองแล้วนะครับ กำลังแวะร้านกาแฟอยู่ ร้านระเบียงวิวแม่กำปองครับ
ระเบียงวิว
ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ระวังรถนะลูก เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แม่กำปองนะครับ ขึ้นมา จากเชียงใหม่ ตอนประมาณ ตอนนี้ 11:45 แล้ว ตอนนี้เราก็เอานี่มาด้วย กล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้ง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันแล้วเราจะลองไปดูภาพจากกล้องฟิล์มกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ 1 2 3มองพ่อมองพ่อ
อ๋อติด
เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง น้ำตกแม่กำปองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน
คือน้ำแข็ง
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเจอน้ำตกข้างหน้านะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่น้ำตกแม่กำปอง เดี๋ยวเราจะพา เดินไปดูใกล้ๆกัน มันมีทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้นี่ตรงนี้สวยเร็ว อย่าบางนี้หน่อยให้มันโดนแสงแดดหน่อยเอาเงยหน้าหน่อย นั่นแหละ หนึ่ง สองสาม ไปเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันครับ มันมีบันไดทางขึ้นไปอ่ะ ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้แค่ไหนอ่ะ ข้างบนนี้ก็มีน้ำตกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อ
ตรงนี้ทางลื่นนะครับ ต้องเดินระวังหน่อยนะครับ
ไม่รู้ว่า มีกี่ชั้นนะครับ ไม่รู้ว่าสูงแค่ไหนเดี๋ยวเรา ลองเดินขึ้นไปดู ไปกันต่อครับ มันมีทางขึ้นไปอีก มีทางขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่า ผมว่าผมยังไม่ขึ้นละ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า อยากขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับแต่ว่า กลัวเดินไม่ไหว
ภูมิระวังนะครับ
ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่จุดชมวิวกิ่วฝิ่นกันนะครับ
ชมวิว
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวกิ่วฝิ่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพากันเดินขึ้นไปดู
<laughs> พ่อครับ แม่พลอยก็ไม่ไหวครับ
ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวกิ่วฝิ่น อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ ตอนนี้เที่ยง ครึ่งนะครับ อากาศยังเย็นเลยอะตรงนู้นยังเป็นทะเลหมอกเลยอะเป็นหมอกเป็นเมฆเลยอะ เดี๋ยว เราจะ ลงจาก กิ่วฝิ่นแล้วก็เราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ ที่ข้างล่าง แล้วก็จะไปที่พักกันเลย วันนี้เราพักที่ไหนนะ บ้านหว่าญ่านะครับ ต้องขับรถอีกประมาณชั่วโมงกว่า
เดินแถวนี้ก็พอ มาพี่ภูมิมา พี่ภูมิจะแนะนำอะไรให้กิน จะกินอะไร ไปเดี๋ยวไปดูพี่ภูมิแนะนำนะว่าจะกินอะไร อันนี้คืออะไร ตรงเนี้ยมีอะไรอ่ะ แล้วภูมิเข้าไปทำไมอ่ะ เข้าไปทำไมไง <laughs>
ตอนนี้เราลงมาเดินในหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะครับ กำลังจะมาหาข้าวกินกันนะครับ
อะไรคะ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยอยากถ่ายเดี่ยวแล้วก็อยากถ่าย ภูมิมาตรงนี้อีกรูปนึงภูมิ
ไปซื้อน้ำกัน
ไปเอาน้ำอะไรอ่ะ
น้ำ
กินข้าวไหม ตอนนี้เราได้ร้านกินข้าวกันแล้วนะครับร้านไส้อั่ว ไส้อั่วอะไรนะ
ให้หัวแม่แม่นิ่ม
ร้านไส้อั่วแม่นิ่มนะครับมีขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
เอาตัวผมเป็นน้ำแดง
แล้วบอกว่าชิมจะชิมให้ดูว่ามัน
แล้วก็สั่งปีกไก่แล้วก็ไส้อั่วไปนะครับ ที่นั่งติด
แม่มาเอามาของเขากินเรียกน้ำแดงอ่ะอันนั้นอ่ะ
ลำธารเลยนะครับ
ลองให้เขากินดิ
นี่ครับไส้อั่วที่เราสั่งมา เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ที่พักกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะครับ บ้านหว่าญ่าครับ เดี๋ยวให้ดูทางลงที่พักนะ อันนี้เป็นวิวนะครับ
ได้ไปชั้นหนึ่ง ไม่ไปดู
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงครับ
ป่าป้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 าต้องไหลต้องดี
เออตรงนี้เขามีเต็นท์ด้วย
ดี วอยพันนี
มันจะย้อนแสงไหม ลองถ่ายพลอยรูปดิ
อันนี้ครับพามาดู ทางลงไป นี่ก็จะเป็นพวก เต็นท์นะเต็นท์กระโจม ไปเดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปดูข้างล่างนะครับ
ไม่โดน ด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เป็นบ้านหินแล้วพลอย บ้านหินนะเนี่ย
บ้านหิน
เขาหรอ อากาศดีนะครับอากาศเย็นมากเลย
ภูมิหยุดหันหน้ามามองแม่หน่อย หนึ่งสองสาม
อันนี้คือห้องพักของเรานะครับห้องพักของเราคือห้องไหนนะพลอย ห้องที่สองห้องที่สองเอ้ยห้อง อันที่สามหลังที่สาม หนึ่งสองสาม ถ้าเกิดว่าเป็นที่เหมือนกันก็คือห้องที่สองหนึ่งสอง นี่ โหอากาศดีมากเลยเดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้ตอนเช้านะว่ามันจะมีหมอกไหม ถ้าใครจะมาพักก็เลือกได้นะครับมันมีหลายที่ครับตรงเนี้ยมันเยอะมากเลย
เยอะมาก
ใช่ตัวเนี้ยมัน
ก็เยอะมันจะเก่งไป
ถ้าเกิด เราขับเข้าไปอีกหรือว่าขึ้นไปข้างบนอ่ะมันก็จะมี เป็นเต็นท์กระโจมเป็นที่พักเป็นอะไรอยู่ข้างบนอ่ะเยอะแยะ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับเนี่ย เป็นห้องเป็นเต็นท์ อันนี้เหมาะนะ นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าแล้วนะครับ 7-8 โมงครับเราตื่นมาตั้งแต่6 โมง ตอน6 โมงไม่มีหมอกเลยนะครับ ตอนนี้ เวลา8 โมง หมอกเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับเราจะเช็คเอาท์ออกเลยนะครับตอน8 โมงนี่นะครับเราจะ ว่าจะไปที่ ม่อนแจ่มนะครับ ยังไม่รู้ว่าเราจะแวะที่ไหนกันบ้างเดี๋ยว รอชมกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ เอารถมาจอดแล้วเดี๋ยว เราจะเดินขึ้นไปข้างบน หมอกกำลังมาเลย เดินขึ้นไปอีกประมาณ200 เมตรครับเขาบอก ขึ้นมาจอดรถข้างบนได้เลยนะครับมีที่ฝากรถ30 บาท มีพวกเสื้อผ้าชาวเขาเสื้อผ้าอะไรขายแล้วก็ใครอยาก ได้พ็อปถ่ายรูปก็ซื้อไปใส่ถ่ายรูปได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างบนกันนะครับ ผลไม้ก็มีขายนะครับเนี่ยมีพวกอะโวคาโดมี ลูกพีชมี ลูกพลับอะไรพวกนี้ เขามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างขึ้นข้างบนนะครับ น้องภูมิกับแม่พลอยเขาจะขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปแล้ว ค่าขึ้น20 บาทเด็กเขาไม่คิดนะครับ ค่าผู้ใหญ่20 บาท เราเดินขึ้นดีกว่าเรื่อยๆจะถึงแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ถึงแล้ว ตอนนี้8 โมงกว่าจะ9 โมงแล้วนะครับ ฝั่งนี้หมอกยังหนาอยู่เลย นี่ก็จะเป็นพวก สวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินหา น้องภูมิครับ น้องภูมิเนี่ยโอ้ฝั่งนี้เป็นหมอกอ่ะฝั่งนี้มองไม่เห็นเลยอ่ะ เดินไปต่อแล้วก็มีร้านกาแฟนะครับกาแฟ หมอกมันเพิ่งจะลงครับ มันฟุ้งหมอกฟุ้งๆมันข้ามมาจาก ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้หมอกเริ่มจางลงแล้วนะครับ เริ่มมองเห็น ทะเลหมอก ฝั่งนู้นนะครับ ไกลๆเลยนะครับ เรามาซื้อ บัตรเราจะไปเล่นรถฟอร์มูล่าอะไรนะ ฟอร์มูล่ามงนะครับ
แล้วเราก็ขับรถต่อไม้ไปกันเหรอ
ใช่
ไกลๆเหรอ
ใช่ ขับมาจากข้างบนเขาเลยนะ
อ๋อ
เล่นได้ค่ะเล่นเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เราจะลงไปด้วยวิธีนี่นะครับ นี่ รถ
เดียวพอ
เขานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาคันไหนคันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้เรา คันนี้ก็ได้ ไป3 คน
ชัวร์ไหมเนี่ย
เบรกเบรกเบรก
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ ดีนะใส่กางเกงมาด้วยอ่ะ
เอายังเอายัง
อ่ะ
โอ้ ใจยังไง
ผู้บังคับนะคะ เรื่อยๆนะพ่อออฟ
เก็บต้นไว้ ไป ไปนี่ ไปนี่ เลย โอ้ กูเชียว
เก่งแค่ไหนอะเก่งแค่ไหนอะ เอาได้เบานะพ่อ
โอ้ โกโกโกชา โกโกโกชา ชา โกโกชา ไป มา ทำมา ทำมาเนี่ย โอ้ย
ไม่ตกใจกลัวแล้วนะ